สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SJ Cactus Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะวุ้นจะมาจัดระเบียบนะคะคามิเน่นะคะ ที่ปล่อยทิ้งไว้นานมากแล้วนะคะ ก็เลยทำให้น้องขึ้นมาแบบสเปะสปะนะคะ ไม่เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ตัวก็ยืดด้วยค่ะ ส่วนหน่อเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะมีวิธีจัดการแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาจัดการกับคามิเน่ที่เราปลูกไว้แบบทิ้งๆนะครับ พอดีไปเห็นอีกทีมันก็เป็นสภาพนี้แล้วนะครับ ก็มันอาจจะมียืดบ้างนะครับ แล้วก็หน่อเยอะบ้างนะครับ เรามาดูว่าเราควรจะจัดการยังไงนะครับ ขั้นแรกให้เรา ถอนน้องขึ้นมาก่อนนะครับ ดินค่อนข้างจะแน่นนะครับ อาจจะรากขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องตัดรากอยู่ดี โอเค ก็เอาดินออก ก่อนจะทำก็เป็นไปได้ก็คือปล่อยให้เขาแห้งไม่ต้องรดน้ำสักนิดสักสักพักนะครับ โอเค เราก็จะได้มาประมาณนี้เนาะ เราก็พักไว้ก่อน เอาต้นอื่นขึ้นมาก่อนนะครับ จริงๆมันยืดเหมือนมันขาดแสงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในที่ที่แสงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าน่าจะเบียดกันก็เลยยืด แน่นมาก อ่า โอเค ก็จะมีบางหน่อที่หลุดนะครับ หลุดอย่างนี้ถ้าไซส์นี้ก็สามารถชำได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาไปกราฟต่อก็ได้นะครับ โอเคเมื่อเราแยกเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกต้นที่เราจะเอาไปปลูกต่อหรือว่าเราจะจัดการขึ้นกราฟนะครับถ้าอย่างต้นที่ไม่ได้ยืดอย่างเงี้ยนะครับเราก็แยกไว้เดี๋ยวเราเอาไปปลูกต่อได้เลยนะครับส่วนต้นที่ยืดอย่างนี้นะครับเราสามารถปาดเพื่อจะให้เขาเป็นฟอร์มกอได้นะครับ จริงๆวิธีปาดเนี่ยเราควรจะปาดให้ ให้เตี้ยหน่อยนะครับพอมันขึ้นมาเป็นฟอร์มกอแล้วมันจะสวยแต่ว่าถ้ามันออกมาเป็น shape เนี้ยเนี่ยผมอาจจะปาดตรงนี้ เดี๋ยวปาดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เวลาปาดก็ปาดปกติเลยครับ อาจจะดูโหดร้ายนิดนึงแต่ว่า เนี่ยครับก็ปาดไปอย่างนี้เลย ส่วนชิ้นนี้ก็คือรอให้แผลเขาแห้งนะครับ อาจจะทาผงเร่งรากเจลเร่งรากหรืออะไรก็ได้นะครับส่วนตัว ตัวตัวตัวที่มีรากนะครับเราก็เอาไปลงปลูกได้เลยนะครับอย่ารดน้ำให้โดนแผลแค่นั้นพอนะครับอันนี้เราแยก ตัวนี้จริงๆเรายืดจริงๆจะปาดตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า ปาดแล้วมันเหลือเนื้อน้อยเนี่ยบางทีเขาจะรอดยากผมอาจจะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนให้หน่อเขาใหญ่แล้วค่อยเด็ดหน่อมาชำอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็ เราสามารถเด็ดเด็ดหน่อตัวนี้นะครับเอามาแยกชำได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเราจะปาดตรงนี้ก็ได้หรือจะปาดสูงหน่อยก็ได้นะครับถ้าปาดตรงข้างล่างเนี่ยกอข้างล่างจะสวยนะครับแต่ว่าบางทีถ้าเนื้อเขาน้อยบางทีเขาจะไม่รอดนะครับ ผมจะชอบปาดข้างบนมากกว่าเพราะว่าข้างบนมันเป็นทรงคมๆนะครับ ก็ปาดไปแบบมีดเดียวนะครับเฉือนอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับปล่อยให้แผลแห้งสักสองอาทิตย์ตัวนี้ก็ลงปลูกได้เลยครับแต่ว่าระวังน้ำโดน แผลด้านบนนะครับ ส่วนฟอร์มนี้ จริงๆยืดนะครับแต่เป็นกอสวยแล้วผมว่าเดี๋ยวรอให้เขาออกกอฝั่งนี้ก็น่าจะดูดีนะครับ หรือว่าเราจะลองปาดก็ได้แต่ว่าถ้าปาดมันจะต้องปาดเตี้ยมากก็เก็บไว้อย่างนี้เลยก็ได้ครับ อันต่อไปเดี๋ยวอันนี้ผมจะลองปาด แบบ กลางเลยนะครับเพราะว่าจะได้แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวปาดตรงนี้เพื่อให้เป็นกอทั้งข้างบนข้างล่างครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแล้วส่วนด้านบนที่เราปาดออกมาเนี่ยเราก็ผึ่งแผลให้เขาแห้งสนิทเลยนะครับต้องแห้งสนิทมากๆนะครับแมมเนี่ยเน่าง่ายมากนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับ ส่วนด้านที่มีรากเราก็ลงปลูกปกตินะครับแล้วก็ อย่ารดน้ำให้โดนแผลแล้วก็ใครจะทาปูนแดงหรือว่าจะทาอลูมิเนียมอะไรก็ได้นะครับ หรือจะไม่ทาก็ได้นะครับแค่อย่าให้น้ำโดนแผลก็พอครับ เดี๋ยวเราก็ลองเอาน้องมาลงปลูกนะครับวิธีปลูกก็เหมือนทั่วไปนะครับลองก้นกระถางนะครับด้วยหินเบอร์สองหรือว่ากาบมะพร้าวหรืออะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ดินไปนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้เราใช้เทอร์โมโคสนะครับ ก็คนๆให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้องลงปลูกได้เลยนะครับ ช่วงแรกยังไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแผลข้างบนจะชื้นนะครับ แล้วจะเน่านะครับ อันนี้เราก็หวังว่ามันจะแตกเป็นฟอร์มกอสวยงามนะครับ โอเค จากนั้นก็ใช้หินโรยหน้าเพื่อไม่ให้ ดินกระเด็นเวลารดน้ำนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิธีการนะคะ จัดการกับคามิเน่นะคะ ที่ขึ้นมา รกๆนะคะ เรามีวิธีการจัดการยังไงนะคะ ก็คลิปนี้มีคำตอบไปให้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกถามปุ้นเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวปุ้นจะตอบกลับไปค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ปุ้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง sj cactus ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ